โดนัทภัทรพลกับปูเป้เกศรินทร์กับเรื่องราวฆาตกรรมอำพรางและรักต้องห้ามในละครที่หลายคนจับตาอย่างรางรักพรางใจไปฟังเรื่องราวในละครกันได้เลยค่ะ ไม่เพียงสูญเสียสามีจากคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เกศอุษายังสูญเสียความทรงจำทั้งหมดจากเหตุการณ์นั้น เธอจึงต้องตกอยู่ในความดูแลของคาราวัตพี่ชายของสามีที่คอยเร่งวันเร่งคืนอยากให้เธอจดจำเรื่องราวต่างๆได้โดยเร็ว ถามว่าระหว่างหาหนทางฟื้นคืนความทรงจำเพื่อค้นหาฆาตกร ความใกล้ชิดสนิทสนมก่อให้เกิดความรู้สึกดีๆ แต่ด้วยสถานภาพที่ไม่เหมาะสมกันแม้แต่นิดเดียว คาราวัตกับเกศอุษาจึงต้องปิดบังอำพรางหัวใจไว้ไม่ให้ใครล่วงรู้ และขณะที่ทั้งคู่ต่างต้องซุกซ่อนความลับภายในใจ จู่ๆความลับบางอย่างเกี่ยวกับเกศอุษากลับถูกเปิดเผยขึ้นมา ความลับที่เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับไขปริศนา ว่าบางทีเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น เธออาจเป็นผู้บงการแผนทั้งหมด สามารถติดตามละครเรื่องรางรักพรางใจที่ช่อง 7HD ค่ะ